โอ้โหโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยโห โห ว่ามาเลย มาเดียด มาเดียดกันเลย โอ้ย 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 ดู นี่ครับ สี่ห้าจั้น หก เจ็ดจั้น โอ้ นี่ครับ นี่ นี่ สวัสดีครับ วันนี้เจอกันช่องครัวในฟาร์มครับ วันนี้ผมมาเอามิ้นครับ มิ้นหรือผึ้งครับ นี่นะ มันอยู่ในฟาร์มของผมครับ นี่ครับ อยู่ที่ต้นมะนาวครับ วันนี้ชุดเอาก็ธรรมดาครับ มันต้องกลัวมัน มันจะเดียด แม่นี่นะ ถ้าเดียดก็บ่ปอเจ็บละ นี่นะ เดี๋ยวลองพอครับ ว่าจะมีน้ำหัวหรือมีอันตั๋วอ่อนมันมาก็ เฮาจะได้เอาไปแอ๊บครับ นี่นะ โอ้โห นี่เหรอ มีกันไหน นี่ครับ เริ่มแตกแล้วครับ นี่ครับ แมงมันเริ่มแตกแล้ว มันต้องกลัวมันเดียดครับ แมงนี่มันจะเดียด บางคนนี่ต้องใส่ชุดอวกาศนะครับ แกหาเอาชุดอวกาศไปดาวอังคารครับ เอาไอ้ผึ้งเอาต่อเนี่ย แต่ผมบ่ต้องใส่ครับ นี่นะ ครับ นี่ตอมเฮ้ย เฮ้ย ได้เหรอ
ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว
เฮ้ย โอ้โห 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 เฮ้ย เฮ้ย โห โห ว่ามาเลย มาเดียด มาเดียดกันเลย โอ้ย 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 ได้ โอ้ย โอ้ย นี่ครับ ผมได้มาแล้วครับ ผึ้งครับ ตะกี้โดนเดียดนะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะเดียดอยู่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ผึ้งนี่ครับ มันจะเดียดอยู่ครับ แต่ตัวนี้มันเริ่มไอ้ชินแล้วครับ ผมก็จะโดนอยู่กี้สักสองสามแม่เนี่ย มันโดนตะไดนะ เดี๋ยวผมจะเอาไปแอ๊บครับ นี่นะ น้ำหัวมันก็มีอยู่ครับ น้ำหัวมันที่จริงก็ใส่เหล้าใส่หม้ออยู่ แต่ผมจะเอาตั๋วอ่อนมันนี่ไปแอ๊บครับ เดี๋ยวไปดูผมแอ๊บก่อนว่าเรามากินกันครับ เดี๋ยวรสชาติจะเป็นยังไง
A few moments later.
นี่ครับ ตอนนี้ผมได้แอ๊บเรียบร้อยแล้วครับ ผึ้งผมนะ ค่ำไปหน่อย วันนี้นะ เดี๋ยว ค่ำเพราะยังวะครับ ยังว่ากินเหล้ากันละ ไอ้เต๋าไฟไปเหียนี่นะ ซุปซุปหมูนี่ ทานอยู่นี่ละ รับละ โอ้ ไอ้นี่มันตอกลายจั้น ปั่นไอ้ อ๋อ อันจิ้นส้มขายกาเนาะ นี่ครับเราพอ
แอปสอง
แอปสองดูนี่ครับ4 5 จัด6 7จัดโอ้นี่ครับนี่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  กี่ดอกตัว กินใส่รสดีไปก่อน รสชาติมันก็จะออกเค็มเค็มหวานหวานจิ้ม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 นะพึ่งเอาเอา กินก่อนกินบ่ ฮะมันอยู่นี่ตัว
เชี่ยมันแปลกๆนะ รสชาติกินไม่ได้เลยเหนียว
ไอ้เหี้ยมันตอง
พึ่งหังนี่ เอาเลย
นี่ครับน้ำผึ้งหัวมันตัวมันนี่ผมมา เอาไปน้ำผึ้งเนี่ยทีนี้เขาจะใส่เหล้าได้ นี่ก็อันนั้น ให้หน่อยนะนี่ครับ อันนี้มีเหล้านะน้ำนี่ครับบีบเลยครับที่จริงน่ะก็แรกผมจะดิบละ ผมเอาเครื่องดิบมาเรียบร้อยแล้วครับนี่นะ ดิบไอ กาแฟครับแต่มันล่ำไปแล้วเนี่ยอัน เนี่ยยิบเขียงดิบแล้ว ซื้อเมื่อกี้เนี่ย เงียบ
ในถุงแล้ว
ในถุงแล้วเอามา นี่ครับ ถ้าดิบหนาดิบกาแฟนี่ครับ นี่ เดี๋ยวนี้มันซ้ำมาเนี่ยนี่ครับ
มาตั้งถุงเลยพี่
นิก้าเนาะนี่ครับกาแฟน้ำผึ้ง
สดทุกอย่าง
มะนาวนี่สุดยอดครับนี่นี่นี่ครับ แบบ แต่ที่มันขับมานะครับกลายเป็นมาได้ดิบ
กาแฟโล่อะ
ดิบกาแฟแล้วครับ
นะฮะ
เป็นดิบเหล้าเดี๋ยวนี้นะ
เรียบร้อย บ่มีรสชาติผึ้งน้ำผึ้งเลยเพราะค่อนก้น
โอ้น้ำผึ้ง
มันบ่ได้กล
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าบรรลุเรียนนะครับมันได้ให้ทั่วกันโดนเนี่ยพอครับเนี่ย
ใช่ครับ โดนเดียดกับเข็มแข็งนี่กัน
ในโซดิมันโดนตะกี้ดิ
ยุบไปแล้วยุบไปแล้ว
ยกมาหมดแล้วนะ
healing factor มันทำงานละ
ในฟาร์มก่อนครับมีสปาครับนี่มีผึ้งมาอยู่เขาก็เอามากินเนี่ยผมกินทุกอย่างครับถ้ามีหมาม้านอนนี่ผมก็ยิงขวางอ่ะนี่นะ
แต่ว่ายังอยู่บ่นานนะเนี่ย
ไม่ได้ยิงนะ
ผึ้งยังอยู่
เล่นมาได้ยิงขึ้นฟ้าเท่าไหร่มันนี่ จะได้ก็ฝากคลิปนี้ครับคลิปเอาผึ้งเนาะ
ดีแล้ว
นี่นะ จะหรือว่าเนี่ยน้ำหัวนะครับกินกับเราเวมะ
ใส่เราใส่เรา
เราใช่อะหังก่อน ใช่กาแฟวะนี่กาแฟมะนาว
อ๋อพอบี
เฮ้ยกินล้อสูตรใหม่ที่บิดบาริต้า
มันจะดีดมันดีดอยู่มัน
เหล้ามะนาวโซดากาแฟ สองหัว
โอ้
ไปจะรับไหว
คือนี่บานาหลอด
มะนาวหรอนะ
โรงพยาบาล
ไม่มีตัว
น้ำไม่ต้องท้องจะเสีย น้ำตอนเนี้ย
เฮ้ยนี่แกมีเนาะ
น้ำปานะ
ยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ไว้นะครับ ยังไงก็เจอกันใน ช่องครัวในฟาร์มเพจ กับแกมคันเทจและ TikTok อิน ฟาร์ม789ครับในคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับเดี๋ยวขอนั่งกินแบบกันแบบสบายๆนะครับเนาะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ